สูตรเด็ดของเฮาผักกะแยงจ้ะพี่น้อง ขาดบ่ได้คือผักกะแยงหอมห่วยๆเลยจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้เฮาจ้ะพี่น้อง มาเด้อกินแกงหน่อไม้ข้าวเที่ยงนำกันจ้ะพี่น้อง
พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้พี่น้อง
เป็นตาแซ่บหลาย แซ่บอยู่แล้ว กินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวนำกัน
โอ้
ข้าวเที่ยง พู้นน่ะผักกับหมู่ข่อย
มาเด้อ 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 กินข้าวเด้อจ้า
ผักพวกนี้อัน
มาเด้อจ้าเด้อ
ผักริมรั้วเด้นี่
ข้าวนำกัน
แกงหน่อไม้
แซ่บๆ แซ่บบ่เพียงพอ
แม่น้องคอมบอกว่าตำบักหุ่งอะแซ่บหลายพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันตอนเที่ยงเนาะจ้า เมนูหลักเมนูประจำช่องก็เป็นแกงหน่อไม้คือเก่าจ้า มื้อนี้ก็สิได้มากินข้าวเที่ยงนำกัน แกงหน่อไม้นี่เฮาก็ใส่น้ำยานาง บักพริกแล้วก็ข้าวเบือไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าเคล็ดลับของน้า เพิ่นสิเติมน้ำยานางใส่ทีหลังอีกแม่นบ่นะ น้าแตง
แม่น
เพื่อแบบว่าให้มันเขียวเป็นตากินน่ะนะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็คนให้มันเข้ากัน ให้มันฮ้อนอีกจักหน่อยนิดนึง เดี๋ยวน้าเพิ่นก็สิมาปรุงเครื่องปรุงต่อจ้ะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง ก็ต่อด้วยน้ำปลาแดกเนาะจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้เฮาอาหารอีสาน ขาดบ่ได้ก็เป็นปลาแดกหรือปลาร้านะจ้ะพี่น้อง อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เตาก็เตาฟืนเนาะจ้ะ ควันเข้าตาขนาด ต่อด้วยบักบวบเนาะจ้ะพี่น้อง บักบวบนี่ถ้าใส่หลายก็บ่แซ่บเด้จ้ะ เพราะว่ามันปล่อยน้ำออกมาแม่นบ่ คือมันละสิเฮ็ดให้มันจืดมันจาง ก็ใส่แค่นิดเดียว พอตะเป็นสีสันหอมปากหอมคอจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า ต่อด้วยกะปูดองเฮาเนาะจ้ะ ไผมักก็ใส่ ไผบ่มักก็บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ แต่ว่ามันสิเฮ็ดให้กลิ่นมันโหน่งไปนิดนึงเนาะ ไผเคยกินก็สิแซ่บจ้ะพี่น้อง ไฟก็ลุกว่าซั่นนี่ คนให้เข้ากันจ้ะ ต่อด้วยผงนัวจ้ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วแต่คนมักจ้ะพี่น้อง เป็นตากินแล้วจ้ะพี่น้องขนาดเฮ็ดบ่ทันแล้วค่ะบ่ทันได้ซิมนำต่อไปก็สิเป็นผักกะแยงเนาะทางอุบลนี่ขาดบ่ได้เด้อจ้ะแกงหน่อไม้ต้องใส่ผักกะแยงแต่บ่ฮู้ว่าทางอื่นกินคือกันหรือกันอันคือกันบ่เนาะจ้ะจักหน่อยมันฟดนิดนึงเนี่ยผักกะแยงเฮาเดี๋ยวจังเอาใส่บ่เทื่อใกล้สิปรุงนะจ้ะพี่น้องจ๋าก็สิขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อก็คือเคล็ดลับของน้าเพิ่นก็สิเอาน้ำยานางใส่ทีหลังมันก็สิดูน่ากินดูเขียวผู้ควันไฟเข้าตาค่ะนะ <laughs> อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็จั่งซี้แหละจ้ะพี่น้องเฮาดังฟืนเนาะ
มีน้ำสดจังหน่อยเนาะ
นี่จ้ะเคล็ดลับใส่น้ำยานางทีหลังมันก็สิเขียวแล้วก็สิเข้มข้นดูน่ากินพี่น้องสังเกตเบิ่งโลดแล้วก็ตอนสุดท้ายก็เป็นผักกะแยงเฮาจ้ะพี่น้องใส่เลยจ้าจ้าใส่เลยสูตรเด็ดของเฮาผักกะแยงจ้ะพี่น้องขาดบ่ได้คือผักกะแยงหอมห่วยๆเลยจ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้เฮาจ้ะพี่น้องมาเด้อกินแกงหน่อไม้ข้าวเที่ยงนำกันจ้ะพี่น้องหอมห่วยๆเลยจ้ะ
เอาปิดหม้อ
พี่น้องจ๋าแล้วแล้วเด้อจ้ะ
พี่น้องเอ้ยแกงอันแกงหน่อไม้หม้อหนึ่งฝีมือของน้าเด้อดิเด้อมื้อนี้แม่น้องหอมยากเลยน้าอีกแล้วมีน้าอยู่ผู้เดียวแกงหน่อไม้ให้กิน
เชฟแตง
พี่น้องมาผู้ใดตำหุ่งมื้อนี้ฝีมือแม่น้องก็หอมเด้อจ้ะตำหุ่งพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันจ้ะผู้ใดพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้พี่น้อง
เป็นตาแซ่บหลายแซ่บอยู่แล้วกินข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวนำกัน
โอ้
ข้าวเที่ยงผู้ใดพักกับหมู่ข่อย
เด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อจ้า
ผักพวกนี้อัน
มาเด้อจ้าเด้อ
ผักริมรั้วเด้นี่
ข้าวนำกันเข้ามา
แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง
กันหอมพี่น้องอันหอมอันปูเน่าใส่กับปูเน่าน้ำหอมหอมผู้ใดพี่น้องโอ้ยแกงหน่อไม้หน้าข่อยแซ่บแซ่บด้วยพี่น้องจ้ะมากินพี่น้องมากินมากินนำกัน
กินหลายๆคนแซ่บจ้ะพี่น้องยามเที่ยงเฮาเนาะ
กินข้าวจ้ากินข้าวพี่น้องกินข้าวนำกันนะ
จัดแจง
รักไปดีกล้องให้แน่รัก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
จ้าเด้อ
แกงหน่อไม้แซ่บหลายมื้อนี้
มามามากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ
มีซุปบักหมี่นำเด้อพี่น้องซุปบักหมี่ก็มีเด้อ
คือตัวนี้นี่หัวตำตลอด
เอออันนี้หมกปลายายแอ่งเด้อจ้ะ ปลายายแอ่งอันนี้บักกะถินตากล้องแกะมา
แกะแล้ว
แกะแล้ว
โอ้ยของกินหลายอยู่จ้ะพี่น้อง
อาหารมื้อนี้คือหลายเด้อาหารมื้อนี้
ซุปบักหมี่บ่ตำบักหุ่ง
แม่น
แกงหน่อไม้ ผักจ้ะมีทั้งผักไทรบักถั่ว ลิ้นไม้หรือลิ้นฟ้านะจ้ะทั้งพุ่น
มามาเข้ามาเข้ามา
เข้าถึงบ่เท่านั้นไปหาอัน
บ่
มื้อนี้กินข้าวเจ้าจ้ะ ตากล้องกินข้าวเจ้า
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันมาตากล้องมา
เข้ามาหน่อยเข้ามา
น้องจ๋ากินข้าวนำกันเนาะจ้ะมื้อนี้แซ่บๆคือเก่า
โอ้ยอร่อย
กินเฮาก็กินแต่คือเก่านั่นแหละเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า อาหารหลัก ประจำช่องแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง ทั้งใดก็สิกินคือกันนี่แหละเนาะแต่ว่าส่วนมากเวลาเฮาได้กินข้าวนำกันก็สิเป็น เวลาแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้องเพราะว่า มักกันอยู่แล้วแม่นเอิ้นกันมากินน่ะนะจ้ะ ปกติก็บ่ค่อยได้กินนำกันก็สิยากเวียกยากงานของแต่ละคนจ้ะแต่ถ้ามีแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งก็ สิพากันเอิ้นกันมาแหละจ้ะพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่ค่อยหลายปานใดจ้ะเพราะว่าบ่าวแป้งก็ กินข้าววัง สวยๆนะเนาะวัง10โมงแล้วก็
บ่าวแป้งบอกว่า นำหน้าไปก่อนว่าซั่นบ่าวแป้งว่า นำหน้าไปก่อน
เดี๋ยวตามที่
เดี๋ยวตามมา
แม่นจ้ะ
แกงหน่อไม้หลายอยู่ดอกว่าซั่น
ป้าอีกผู้หนึงก็บ่กินน้าอีกผู้หนึงเพิ่นก็บ่กินนะจ้ะพี่น้อง ของมักอยู่แล้วเดี๋ยวตากล้องไปกินแกงหน่อไม้ก็เบิดจ้ะพี่น้อง
เอาตากล้องสิบ่ทัน บ่ค่อยเด้ เออ
กินเลยจ้ะเหลือหลายอยู่อยู่หม้อเนาะ
ซุปบักมี่
บ่มีแห้งค่ะ
ว่าข้าวปุ้นปุ่นหอยญี่ปุ่น
เออว่าหนมจีน ซื้อมาตั้งสองถุง กุนเชียงแกะละบ่ที่อันนั้น
เที่ยงน้ำซะบ่
ก็ซื้อมานะแป้ง
ก็จาง
บ่อยู่กับตาบ่
ก็ตาหั่นบ่สุกได้เหรอ
สุกเพิ่นทอดแล้ว เพิ่นทอดแล้วถ้าเป็นกุนเชียง
ไปไหน
แม่น้องก็หอมคุยใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งจักคำแหน่นะทั้งแกงหน่อไม้ทั้งเงิน
จางบอกมากินกันหลาย
พี่น้องหอมคุยกันเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นคนคุยบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ
เลยแล้ว
มามา
นะจ๊ะ
อุ้ยมีพริกหลอนำเด้อพริกหลอหน่อยหนึ่ง
แกงหน่อไม้แซ่บๆแม่น้องหอมบอกว่าตำบักหุ่งอะแซ่บหลายพี่น้อง
แซ่บบ่เรียนทอ มื้อจะมาหงฝีมือแม่น้องหอมเด้อพี่น้องเด้อ
คุยให้พี่น้องเบิ่งดู เป็นตาแซ่บสีสัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ข้าวเฮามื้อนี้ อุ้ยอีหยังนี่
อันนี้หมกปลาไม่ไงนี่แอ่ง
ปลาขอน
หมกปลาขอนแล้ว
ก็เป็นอย่างมันเค็มบ่หรือจิ้มบ่
บ่ดีมาพี่น้องมา
แซ่บขนาดพี่น้อง ลาวแกงแล้วแต่มื้อเช้านี่น่ะ
ปลากินหมกปลา
ยังว่าอันแกงมื้อเดียวกันกับที่เฮาแกงอยู่นาเลยจ้ะแม่ตากล้อง ตากล้องบ่กินนำแม่ มากินอยู่นาจ้ะมื้อนี้
เอาแป้งตำบักหุ่งแซ่บ หมกปลาแซ่บกว่าหมู่
ยายบอกว่าหมกปลาแซ่บกว่าหมู่
ผู้ใดหมก
ยายแอง เจ้าของหมกปลาว่าแซ่บ
เฮ็ดเอง กินเองแซ่บเอง
ตำบักหุ่ง
ไปซั่นจ้าพี่น้องเนาะ ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้แล้วกันเนาะ คลิปนี้กะตากล้องก็สิขอตัวไปกินข้าวนำเพิ่นก่อนจ้ะ เพราะว่าข้าวเช้าก็บ่ทันได้กิน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Nhongpong Channel แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ตากล้องกับแม่น้องข้าวหอมจั่งสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนแล้วกันจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
พี่น้อง มื้อนี้ให้ตากล้องลาพี่น้องเด้อ แม่น้องข้าวหอมย้านบ่ทันนั่น ยาย <laughs> ยายกินข้าวบ่ทันยาย
ลาไปพร้อมกับข้าวเฮาเนาะจ้าพี่น้อง
มา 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 มากินข้าวมา
สวัสดีจ้า